ทีนี้เรามาดูว่าทำอย่างไรเนี่ยเราจะมารู้จักธุรกิจของเรา อย่างถ่องแท้นะครับ เรามาดูกัน คือธุรกิจของเราเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มต้นธุรกิจมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราเริ่มที่จะมองเห็นแล้วว่าธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตไปในทิศทางไหนนะครับ เราเริ่มที่จะมีการกระบวนการที่จะ เพิ่มการเพิ่มยอดขายสินค้า มีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่ คำถามที่เราควรจะต้องถามคือว่าธุรกิจของเราที่แท้จริงเนี่ยมันคือธุรกิจอะไร มีกระบวนการอย่างนี้ ผม จะเล่าจากประสบการณ์ของผม คือ ในธุรกิจของคุณเนี่ยแน่นอนคุณต้องมีทั้งลูกค้า และคุณต้องมีทั้งซัพพลายเออร์และคุณต้องมีทั้งคู่แข่ง สามขาตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณพิจารณาจากจุดที่คุณทำธุรกิจอยู่เนี่ย คุณจะเริ่มเข้าใจมัน มากขึ้นโดยการที่คุณหนึ่งคุณคุยกับลูกค้า มากขึ้นว่าในธุรกิจของคุณเนี่ยเมื่อเทียบกับตลาดที่แข่งขันกันอยู่เนี่ยธุรกิจของคุณ มีจุดแข็งอะไร แล้วในมุมของลูกค้าแล้วเขามองเห็นว่า คู่แข่งของคุณเนี่ยมีจุดแข็งที่แข็งกว่าคุณเนี่ยตรงไหนอ่ะอันเนี้ยคุณจะเข้าใจในมิติของลูกค้าแล้วว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจุดแข็งคืออะไร แล้วคู่แข่งของคุณเขาเก่งกว่าคุณในมุมไหน อันดับที่สองก็คือซัพพลายเออร์ของเรา เราต้องมาดูว่าเฮ้การที่เราใช้ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยแสดงว่าเราสามารถที่จะนำสินค้าและบริการของซัพพลายเออร์เราเนี่ยมาเพิ่มคุณค่าในหมวดธุรกิจในรูปแบบธุรกิจของเรา แล้วส่งมอบคุณค่าต่อให้กับลูกค้าได้ เพราะนั้นนี่มาดูว่าในมุมที่เป็นในมุมของซัพพลายเออร์แล้วเนี่ยทำไมเขาถึงทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เรามีคุณค่าทางธุรกิจอะไร หรือเรามีองค์ความรู้เฉพาะอะไรที่ธุรกิจของเราเนี่ย ทำให้ ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งมอบคุณค่าได้มันจะเป็นมันอาจจะเป็นกระบวนการการผลิต ถ้าเราเป็นผู้ผลิต มันอาจจะเป็น องค์ความรู้ที่เขาไม่สามารถที่จะมาทำเหมือนกับเราได้ ถ้าเราเป็นบริษัทที่ปรึกษาหรือให้คำแนะนำในเชิงเฉพาะ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าได้ เพราะว่ารายชื่อหรือรายชื่อผู้ supply เนี่ยมันถูกจำกัดเฉพาะกลุ่มบริษัทที่เรา สามารถที่จะไป ร่วมเป็นผู้ประมูลได้ อันดับที่สามก็คือคู่แข่งในมุมของคู่แข่งเนี่ย ทำไมเขาถึงเป็นคู่แข่งของคุณเขาประมูลเขานำเสนอสินค้าประเภทเดียวกับคุณเหรอหรือเขาประมูลงานประเภทเดียวกับคุณอยู่เสมอ หรือ อะไรแล้วจุดแข็งของคุณที่คุณคิดว่าลูกค้าเนี่ยเขาสามารถที่จะ ไม่สามารถที่เอาชนะธุรกิจของคุณได้คืออะไรจากสามมุมตรงนี้เนี่ยคุณจะเริ่มเห็นว่าจุดแข็งคุณค่าหรือองค์ความรู้เฉพาะ แล้วก็ จุดที่ลูกค้ามองเห็นเนี่ยสามสิ่งนี้มันคืออะไรสามสิ่งนี้ คุณสามารถที่จะมารวบรวมแล้วก็มองให้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วธุรกิจของเรา คือ อะไรผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้ธุรกิจของผมในส่วนของที่ให้บริการที่เป็นคลินิกให้คำปรึกษานะครับครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยเรามองเห็นสิ่งที่เป็นตอนแรกเนี่ยเราส่ง คนไข้ของเราไปให้คำปรึกษาที่แลบแล้วเราเนี่ยเริ่มที่จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยแลบเนี่ยไม่ได้เป็นคู่แข่งจากเดิมที่เราคิดว่าเอ้ยคลินิกนี้เขามีแลบของเขาเองเขาเป็นคู่แข่งกับเราเอ๊ะเราส่งลูกค้าเราไปให้ที่แลบเขาก็ยังได้แสดงว่าเขาไม่ใช่เป็นคู่แข่งที่แท้จริงแต่เรามาค้นพบว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำคือ เรา ทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในกระบวนการเข้าใจในกระบวนการแล้วก็เดินเข้าสู่กระบวนการการให้คำปรึกษาและการรักษาของเราเพราะฉะนั้นเราชัดเจนเลยว่าอ๋อจริงๆแล้วธุรกิจของเราคือเรียกเป็นว่าธุรกิจ ให้คำปรึกษาธุรกิจเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการการรักษาผู้มีบุตรยากโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปมองว่าเฮ้ยเราจะต้องไปทำแลบเราไม่มีแลบมันไม่ใช่จุดตอนแรกเราคิดว่าการไม่มีแลบเป็นจุดอ่อนของธุรกิจเรา ปรากฏว่าการไม่มีแลบกลายเป็นจุดแข็งของธุรกิจเราเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่เราโฟกัส แล้วการที่เรามองว่าจากเดิมคลินิกที่มีแลบเป็นคู่แข่งไม่ใช่กลายเป็นว่าคลินิกที่มีแลบเป็นซัพพลายเออร์ของเรา สิ่งที่เราโฟกัสคือทำอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงลูกค้าให้เยอะขึ้นมากขึ้น แล้วสร้างความมั่นใจกับให้กับลูกค้าเข้าสู่กระบวนการนี้ได้มากขึ้น อันนี้กลายเป็นการตกผลึกทางด้านธุรกิจว่าอ๋อจริงๆแล้วเราทำธุรกิจต้นน้ำให้คำปรึกษาดึงให้คนที่ต้องการที่จะปรึกษาเนี่ยเข้ามาหาเข้ามาสู่กระบวนการได้เร็วสร้างองค์ความรู้ที่ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจในกระบวนการการรักษามากขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างเลยว่าคุณเข้าใจธุรกิจ ที่คุณทำ ชัดเจนมากขึ้นถ่องแท้มากขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็โฟกัสเราสามารถที่จะโฟกัสกับจุดแข็งและธุรกิจของเราได้ อย่างชัดเจนโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีแลบมันจะกลายเป็นจุดอ่อน แล้ว การที่เรามีคู่แข่งเป็นแลบที่ใหญ่กว่าเรามันจะกลายเป็นจุดด้อยของเราไม่ใช่ หลังจากที่เรารู้ว่าเราคือใครเราทำธุรกิจอะไรธุรกิจเราชัดเจนแค่ไหนแล้วเนี่ยเราเน้นย้ำจุดที่เราทำสร้างความแข็งแรงสร้างสินค้าทำการตลาดเน้นย้ำจุดแข็งความเป็นตัวตนของธุรกิจของเราออกไปปรากฏว่าผลลัพธ์ก็คือธุรกิจของเราเนี่ยเจริญเติบโตมากขึ้นเรียกได้ว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเพราะว่าเราโฟกัสถูกจุดเราเข้าใจในสิ่งที่เราทำแล้วเราตอบโจทย์ ให้กับลูกค้าจากมุมที่เราเชื่อว่าธุรกิจของเราเนี่ย ทำให้ลูกค้าประสบความสำเร็จได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะ รู้ได้ว่าธุรกิจของคุณอยู่อย่างไรเนี่ย มีสามมุมที่คุณจะต้องศึกษาหนึ่งคือลูกค้าของคุณเลยคุณกำลังส่งมอบบริการอะไรให้เขาเขาเห็นจุดแข็งของคุณคืออะไร สองซัพพลายเออร์ของคุณคุณต้องศึกษาเขาว่าทำไมเขาถึง ไม่สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าที่คุณ service อยู่ได้แล้วสามก็คือคุณมองให้เห็นคู่แข่งว่าทำอย่างไร คือคู่แข่งในบางครั้งเขาอาจจะไม่ใช่คู่แข่งก็ได้เขาอาจจะเป็น partner กับเราก็ได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้ธุรกิจเรายิ่งมีศักยภาพมากขึ้นก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้แข่งจริงๆในธุรกิจที่เราทำ หรือเขาไม่สามารถที่จะมาแข่งในจุดที่เราทำได้เขาก็ไม่ได้กลายเป็นคู่แข่งของเราอีกต่อไปกลายเป็นผู้ที่ทำให้จุดแข็งของเรายิ่งมีมากขึ้นถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมไปเป็นการร่วมมือกับคู่แข่งของเราเพื่อที่จะส่งมอบบริการที่ดีให้กับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณวันนี้เริ่มต้นธุรกิจแล้ว มองหาความชัดเจน ให้กับธุรกิจของคุณด้วยการที่คุยกับลูกค้า คุยกับซัพพลายเออร์ คุยกับคู่แข่ง แล้วคุณจะเข้าใจและชัดเจนว่าที่แท้จริงแล้วธุรกิจของคุณส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าแบบไหนและเป็นธุรกิจอะไรขอบคุณครับ